น้องผู้หญิงอาบน้ำอยู่ในบ้านนะแล้วตอนกลางคืนอยู่ดีๆเปิดประตูออกมาแล้วมาเจอกับผู้ชายคนนึงเป็นชายแปลกหน้าและที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือล่อนจ้อนค่ะชีเปลือยบุกบ้านตกใจมากนะคะดีว่าจังหวะนั้นเนี่ยตะโกนให้เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ให้เพื่อนบ้านมาก่อนและนี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาควบคุมตัวชาวบ้านบางท่านไลฟ์สดเอาไว้เสื้อผ้าไม่ใส่แม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ
โอ้ยตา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 ย พ่อแม่พี่น้อง ผีบ้ามาแต่ได้เอ้ยเอ้ย
ล็อกเลย
น้องยิงวิ่ง
หยุดล็อกคอมาเลยล็อกเอาแจ็คมามัดไว้แดงแดง
โอ้ยแซกที่ไหนโอ้แซกเอ้ย เอาตาตาตาหยุด
เอาไปเลย ล็อกเลย เชือกมาเชือกมาเชือกมา บอกเลยเดี๋ยวไป ลงไหมยอมไงล่ะ
ไอ้แกเอา
ไป ไป ฮะคุณมาจากไหนเนี่ย เอาปืนมา
โอ้ยประเทศไทย โจรเข้าบ้านมาจะได้
ล็อกไว้ มัดแขนไว้
โอ้
อ้าว
แขนทำมาข้างหลัง
อย่า
คันบ่ถูก
ยึดยัก
เดี๋ยว
บ่เจ็บบ่เจ็บ
ครับ
เดี๋ยว
ตัว มึงอยู่ใจ
โอ้ยหัวใจสิวายตาย
แล้วสถานการณ์แบบนี้คุณถอดเสื้อผ้ามาเนี่ย
บอกอัน
ฮะ
นะครับไปเบิ้งรถผมนะรถเก๋งคันทางหน้าเปิดทิ้งนะครับ
ผมไม่เข้าใจแล้วรถคุณจะถอดยังไงคุณแก้ผ้ามางี้คุณหมายความว่ายังไง
บอกครับผมมาเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ
เข้าห้องน้ำยังไง
เข้าห้องน้ำอันนี้มันบ้านคนอื่น
ครับยอมครับ
คุณพูดแบบนี้อยู่ข้างนอกนี่เจ็บเลยนะผมบอกเลย
โอ้ มาเห็นมารู้นะได้ยินแต่
เจ้าหน้าที่ถามบอกเอ้ยเองจะมาทำไมก็บอกมาเข้าห้องน้ำแก้ผ้ามาเข้าห้องน้ำแบบนี้เลยเหรอพี่จะทำอะไรฮะอาบน้ำ
บ้านคนอื่นเขาฮะเข้ามาแล้วล่อนจ้อนอยู่แบบนี้แล้วคนที่ไปเจอคือเจ้าของบ้านแล้วเป็นผู้หญิงกำลังจะแก้ผ้าเหมือนกันจะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเดินเข้าไปเสร็จสับปุ๊บไปเจอผู้ชายคนนี้ช็อกสิฮะพอวิ่งออกมามันก็จะวิ่งออกมาด้วยต้องไปเรียกชาวบ้านเป็นผู้ชาย4คนมาล้อมกันจับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าคนก่อเหตุจริงๆอ่ะขับรถออกมาจากเขาเรียกขับรถมาจากต่างพื้นที่
ค่ะ ขับเก๋งมา
ขับเก๋งมาก่อเหตุแล้วขับมาเปลือยแบบนี้มีชาวบ้านเขาไปอัดคลิปเอาไว้อีกว่าเนี่ยรถของคนร้ายจอดอยู่ที่ด้านหน้าคุณผู้ชมฮะน่าตกใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เลยใช่ไหมฮะแถวแถววังสะพุง
ใช่ค่ะ มีจังหวะที่เจ้าหน้าที่พากันไปดูรถของเจ้าตัวด้วยใช่ไหมคะเสื้อผ้าน่าจะถอดทิ้งเอาไว้ในรถนั่นแหละนี่ค่ะจุดที่เกิดเหตุคืออยู่ที่วังสะพุงตำรวจในพื้นที่สภ.หนองหญ้าปล้องสอบปากคำผู้ชายคนนี้เห็นบอกว่าอยู่เป็นคนละพื้นที่หนึ่งคือบ้านอยู่ไร่ม่วงไร่ม่วงอยู่ที่ตัวเมืองและขับรถเข้ามาตรงนี้เจ้าตัวก็ยังพูดจาวกไปวนมานะคะไม่บอกว่ามาจากไหนแล้วกำลังจะไปไหนแต่สุดท้ายก็คือแก้ผ้าแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านของน้องผู้หญิงเข้า คือตัวของน้องผู้หญิงบอกก็ไม่ได้ติดใจเอาความเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือจับกุมตัวเอาไว้ได้ใช่ไหม
คุณเนตรนภาฮะแกก็ตกใจเหมือนกันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้บอกยังดีที่ชาวบ้านเขายังไม่หลับไม่นอนกันนะฮะแล้วฝากหน่อยเห็นบอกติดต่อประสานญาติไปแล้วญาติก็เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกันไปก่อเหตุถึงวังสะพุงอ่ะแล้วไปเปลือยขนาดนี้
แล้วทำไมอ่ะเสื้อผ้ามันไม่ติดเลยสักตัวไม่ติดตัวไปเลยจะฉี่หรือจะทำอะไรฮะอยากอาบน้ำเกิดร้อนขึ้นมา